สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ผู้ติดตามนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วค่ะ ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีฝรั่งท่านหนึ่งนะคะ วันก่อนเนี่ยเขาพูดนะคะ ส่งข้อความมาแล้วก็โทรศัพท์คุยกันค่ะ เพื่อนนี่แหละที่รู้จักกัน นางเนี่ยฝรั่งท่านนี้เนี่ยก็ไปไปได้เมียไทยนะคะ ก็รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้วแหละ เพราะฉันอยู่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เขาก็เลย เหมือนว่าโทรมา เหมือนว่าโทรมาระบาย โทรมาบ่นให้ฟัง ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้หญิงไทยถึงนะคะ demand เยอะจังในการ look after นะคะ family ของผู้หญิงที่อยู่ที่ไทย ฝรั่งคนนี้เขาคบกับผู้หญิงที่ไทยนะคะ แล้วแล้วเขาก็ทำงานปกติทำงานธรรมดาธรรมดาที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยแหละ แต่เขาก็คือไปพบรักกันที่นู่น แล้วพอเขามานี่ปุ๊บเขาก็ยัง keep relationship อยู่นะคะ ก็คือส่งเงินให้ผู้หญิงใช้อยู่ตลอด แต่ทีนี้เนี่ยก็คือผู้หญิงอะพอพอได้จำนวนเท่านี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากได้เพิ่ม แล้วเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยเอออยากที่จะให้เหมือนว่าทำต่อเติมนั่นนี่นู่นนะคะ แล้วฝรั่งคนนี้ก็ไม่เคยปฏิเสธเลยนะเธอแป๊บนึงนะ เขาไม่เคยปฏิเสธเลย ผู้หญิงอยากได้อะไรเขาก็ส่งเงินไปให้เขาก็ไม่ได้รวยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 เกินไปแล้วเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรอ่ะเขาก็เลยไม่เข้าใจว่า เพราะอะไรทำไมทำไมผู้หญิงไทยถึงต้องนะคะ demand อะไรเยอะจังเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวที่ไทย ฉันก็เลยอธิบายให้เขาฟังไปว่าเธอ เมืองไทยเนี่ย เธอก็ต้องเข้าใจด้วยการที่เธอจะอยากที่จะมีแฟนเป็นคนไทยอ่ะ ถ้าผู้หญิงเขาไม่ได้ independent ที่แบบว่าครอบครัวเขาเป็น independent ครอบครัวเขาที่ดูแลตัวเองได้ เธอก็ต้องยอมรับว่านะคะสังคมวัฒนธรรมมันต่างกันเมืองไทยเราเนี่ยยังมีอีกหลายครอบครัวที่ยังต้องนะคะพึ่งคนคนเดียว แล้วเราก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันก็เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ฉันก็เคยมีผัวแก่ แก่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ก็เหมือนกับแฟนเธอ ซึ่งแฟนเธอคนไทยปัจจุบันก็เป็นรุ่นลูก คือคนแก่กับเด็กอะเออ แล้วเด็กที่ต้องดูแลครอบครัวรับผิดชอบอะนะ คุณคุณจะ expect อะไรเยอะนะคะ ถ้าคุณรักเขาก็ก็บอกกับเขา มีเท่าไหร่ก็อธิบายให้เขาฟัง เพราะว่าอยู่ที่นี่เธอก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงใช่ไหม พอเธอไปเมืองไทยปุ๊บเธอไม่เคยปฏิเสธ แต่แฟนเธอเขาจะรู้ไหมว่าเธอต้องลำบาก เธอมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นั่นแหละค่ะฉันก็เลยบอกอธิบายเขาไปแบบบอกเขาไปแบบนั้นว่า ให้คุยให้บอกไปเลย ถ้าเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไอ้นี่ แล้วที่สำคัญฝรั่งคนนี้ก็อายุเริ่มมากแล้ว เราก็เลยบอกว่า แนะนำเขาไปว่าเธอใช้จ่ายอะไรอ่ะ เธอต้องคิดถึงอนาคตเธอด้วยนะ คนนั้นเขายังเด็กนะเธอ ก็เลยบอกเขาไปแต่ว่าไอ้เรื่องความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเราเราเราไม่อยากจะไปยุ่งอะนะคะ เพราะว่า เนาะมันมันมันเป็นการตัดสินใจของของ ฝรั่งเองว่าที่เขาจะให้ไม่ให้ แต่การที่เขามาบ่นเหมือนเขาว่าระบายให้เราฟัง แล้วเขาก็ถามถามความเห็นเราอะเราก็พูดตามตรงว่าตอนที่ฉันเด็กฉันก็อยากได้เหมือนกันตอนที่ฉันคบกับคนแก่ แต่ตอนที่ฉันอยู่เมืองไทยมันมันต่างกัน เพราะฉันไม่ได้เห็น ฉันไม่ได้ใช้ชีวิตที่อยู่ที่อังกฤษ แต่พอฉันย้ายมานี่ปุ๊บ ฉันถึงเห็นว่าทุกอย่างมันจะมาพึ่งสามีไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยกันนะคะ เอาเอาตัวอย่างประเด็นของประสบการณ์อาเชฟทอมโทรมาแล้วแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยต่อ อ่าค่ะเพื่อนๆต่อกันนะคะ ก็คือ ก็คือนั่นแหละ เราก็คือคนหนึ่งซึ่งซึ่งมีประสบการณ์นั้นนะขอขอเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนิดนึง ก็จากคนที่มีประสบการณ์ที่อยู่อังกฤษมา ยี่สิบ ปีนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบเก้า พอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็ โอ้โห เปลี่ยนไปเลยตอนเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราอยู่กับผัวแก่ผัวรุ่นพ่อเนี่ยโอ้โหฝรั่งตอนคบกับเด็กอะนะคะ ก็ด้วยความแบบว่าเนาะสมัยก่อน ยี่สิบ ปีที่แล้วอะ เราก็คิดว่าโหในใจลึกๆก็คือโอ้โหมาเมืองนอกนี่คือจะต้อง ผัวจะต้องเดี๋ยวต้องซื้อบ้านให้พ่อให้แม่ที่เมืองไทยผัวก็ promise promise ทุกอย่างเลยค่ะสัญญาทุกอย่างทุ่มให้เต็มที่แต่
ย้ายมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเฮ้ยมันไม่มันมันมัน เขาไม่มีเงินก็หมายความว่าเงินที่เขามีก็คือก็คือเขาก็ นั่นแหละให้เราเต็ม
ไปแล้วแต่ว่าไอการที่จะให้เขาไปซื้อบงซื้อบ้านที่เมืองไทยเนี่ยมัน มัน impossible แต่สุดท้ายเนี่ยที่มาได้มามีทุกวันนี้เนี่ยสองมือนี้เท่านั้นน้ำพักน้ำแรงของของตัวเองนะคะ แล้วเพื่อนๆฟังไว้การที่มามีผัวแก่เนี่ยนะถ้าผัวไม่ได้รวยเลยนะผัวแก่เนี่ยคุณ คุณก็ต้องทำใจค่ะนะคะ เพราะว่าเงิน pension เงินคนแก่น่ะ จะเอาไปเสพสมจะเอาไปดูแลทั้งครอบครัวที่เมืองไทยเลยอะ มันเป็นไปไม่ได้เราเป็นคนหนึ่งซึ่งซึ่งพ่อแม่เราไม่ได้มีอะไรเลย พื้นฐานไม่มีอะไรเลย แล้วพ่อแม่ตอนที่เราให้เขาเลิกทำงานตอนที่เรามาอยู่ในวงการสายฝอเนี่ย อืม นั่นแหละเขาก็ไม่ได้มีงานอะไรทำก็เราก็เลี้ยงตลอดเงินจากเราตลอด เราก็เลยกลายเป็นคนที่มีภาระหนักอึ้งนะคะ นั่นแหละเพื่อนๆ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็ไม่มีอะไรหรอกก็ฝรั่งคนนี้เขาก็ไม่ไม่เข้าใจเพราะอะไรก็คือเหมือนตัดพ้อนั่นแหละ เราก็เลยบอกว่าเออยังอย่างน้อยเธอก็ต้อง เออ เธอก็ต้อง ใช้ความคิดแล้วก็พิจารณาเอาเอง ประสบการณ์เธอเองล้วนๆ เราไม่สามารถที่จะนะคะ advice ได้ นอกจากว่า watch out your money นะคะ แค่นั้นแหละ อืม แล้วเพื่อนๆจะบอกว่า จะให้ฝรั่งเขามาคิดเหมือนที่เราคิดที่เรารักพ่อแม่เทิดทูนพ่อแม่เหนือหัวเหนือเกล้าอะไร ใช้ฝรั่งมาคิดแบบนั้นหมดมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ โอเค จะมีฝรั่งที่เหมือนสามีเก่าเราเนี่ย เขาเออเต็มที่กับพ่อแม่ เพราะว่าเขารักเรา การที่เขารักใครสักคนหนึ่ง เขาก็อยากที่จะให้เรา happy ใช่ป่ะ แต่เอาจริงๆอ่ะ เราจะให้เขามาทำทุกอย่างไปหมดเหมือนที่เราทำให้กับพ่อกับแม่มันมันมัน มันก็ นะคะสุดท้าย นะ เป็นคนที่หาเงินเองได้ เป็นคนที่ นะคะ independent พึ่งพาตัวเองได้ ก็ก็ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วมันจะได้ไม่ต้องรู้สึกแย่ด้วย นะ แล้วทีนี้มันจะมีความอิสระ อิสระในเรื่องของอิสระ อิสระการเงิน อิสระความคิด อิสระในการที่อยากที่จะทำอะไรก็ทำนะคะ ในอยากที่ enjoy ชีวิตเรานะคะ อยากที่จะ treat ใครก็ treat นะ เพื่อนๆก็มันเป็นปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะ ปัญหาครอบครัวเนี่ยที่ไทยนะคะ โอ้ เพราะว่าเนาะมันมันก็ต่างกันเราเรามีเพื่อนฝรั่งเยอะนะที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วนะ เยอะมากนะคะที่แบบว่าหลงรักสาวไทยทุ่มเต็มที่แต่สุดท้ายโดนโดนหมดไปเยอะก็มีบางคน happy ending นะคะ ขายบ้านขายสมบัติที่นี่แล้วไปอยู่เมืองไทยไปซื้อบ้านหลังเป็นล้านที่เมืองไทยก็มีนะคะเออซื้อบ้านในชื่อผู้หญิงก็มีก็เห็นมาแล้ว หรือไม่เพื่อนฝรั่งบางคน ซึ่งเขาไปทำบ้านหลังใหญ่โตเป็นยี่สิบสามสิบล้านอยู่บนเกาะสมุยสุดท้าย กลับมาอังกฤษขายทุกอย่างหมดกลับมานี่ ก็มีเห็นเห็นเยอะมากเพื่อนๆ อยู่มายี่สิบปีนึกดูดิเธอ เราเห็นฝรั่งเยอะมากที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา แล้วแล้วเนื่องด้วยว่านะเรา เราก็คลุกคลีเยอะอะเพื่อนๆจนจนนั่นแหละ ก็เข้าใจอธิบายให้เขาเข้าใจ นะโอเคเพื่อนๆไปละยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็ นะคะ แชร์ให้ฟังหน่อยว่าอะไรยังไงก็ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ เป็นไงชอบผมใหม่แล้วเปล่าวันวันก่อนเราไปตัดมาที่คิงสตันเธอ ไม่ชอบแล้วผมยาว ผมสั้นสบายโล่งหัว เป่าก็แห้งเร็ว คิดถึงจ้า รักทุกคน บ๊ายบาย วันนี้
Yeah, there's more meat.
อืม Thank you ไหม ลูกน้อย <laughs> อืม